อย่างที่สองเนี่ยก็คือ อย่าใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ <laughs> ให้เน้นปุ๋ยอินทรีย์เป็นหลักนะครับ เอ่อ คือปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันมีเชื้อจุลินทรีย์ มี พวกเชื้อราที่เป็นประโยชน์ ใช้คุม เชื้อราที่เป็นโทษได้นะครับ มันจะมีอยู่ใน ปุ๋ยอินทรีย์ และก็มีจุลธาตุ หลากหลายทีเดียวครับ ในปุ๋ยอินทรีย์ เราควรใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ไม่ควรใช้ปุ๋ยเคมี ในช่วงที่ทุเรียนมันอ่อนแอนะครับ เพราะว่าจะเป็นการซ้ำเติม ให้ลักษณะการทุเรียนที่ใบร่วงเนี่ย อืม ถ้าเกิดแตกยอดขึ้นมาใหม่เนี่ย มันก็จะร่วงอีกครับ ถ้าใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยเคมีมัน เออ มันเค็ม